ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ นะ อันนี้เป็นคลิปที่ 3 อัดไปแล้ว 2 คลิป คือมันดูไม่มีอะไรเว้ยไอคลิป 2 คลิปก่อนหน้าเนี้ยคือมันจะเป็นคลิปแรกจะเป็นอะไรวะ Yeet a Friend มันก็ดูเฉยเอื่อยไม่มีอะไรมาก คลิปที่ 2 เล่นหา map เล่น แต่มันก็ดูเอื่อยเหมือนเดิมอ่ะ อันนี้มาแบบอันนั้นละไหนๆมันก็เป็นแนวนี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลย คือกำลังหาคลิปดูตอนกินข้าวอยู่แล้วแบบ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ดูคลิปอะไรดีวะ แล้วก็ไปเจอ พี่เมาคุมะ น่าจะอ่านชื่อถูกแหละ เพราะไม่ได้ดูแกนานมาก ผมดูตั้งแต่สมัยอยู่ม.ต้นตอนนี้ม.ปลายแล้ว แล้วก็พี่คชาก็ไม่ได้ดูนานมากเหมือนกัน คือหาคลิปดูแหละผมปกติผมจะตัดต่อไปด้วย แล้วก็กินข้าวไปด้วย แต่นี่คลิปยังอัดไม่เสร็จ คืออัดเสร็จแหละ แต่มันดูแบบวงเวงไปหมดเลย ก็เลยไปดูแล้วก็แบบเออว่ะ งั้นก็ลองเอา search ไปเชื้อ search เอาชื่อพวกพี่แกไป search ใน Roblox ก็เลยได้คอนเทนต์นี้มาเว้ย เอาชื่อ Youtuber ไทยไป search ใน Roblox เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันจะมี map อะไรยังไง อ่ะ คนแรกที่ผมนึกได้เลย พี่เจมส์สกิททีวีเพราะเพิ่งดูคลิปล่าสุดไปเมื่อกี้สกิททีวีสกิททีวีสกิททีวี อันนี้น่าจะเป็นสปอนเซอร์สกิททีวีเจล the fuck จำได้ว่ามาคารอฟมันจะเป็นชื่อปืนนี่ไฟเดอะมาคารอฟ อันนี้เป็นเอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตัวอวตารเก่าพี่แกนะ ตามหามาคารอฟ โอเคคาชา want to play ไม่ค่อยมีแฮะ ส่วนใหญ่เหมือนจะเป็น obby ดังๆอะนะ โอ้ เดี๋ยวนะ มีอยู่หนึ่ง เฮ้ย มีอีกอันหนึ่งมีอันหนึ่งอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย งั้นเราจะเอาอันบนสุดแล้วกันเนาะ อันนี้ โอ้ dislike 17 ไลค์8ไหนมาดูซิว่าทำไมมันได้ dislike เยอะขนาดนั้น คุ้นๆเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไร มี F O E คือ transform เดี๋ยวนะ F คือไฟเหรอ แล้วไม่เห็นบินเลยวะ V V C Thunder Flame ขอเดาเลยไอ้นี่ไคโดแน่นอน Transform แล้วเนี่ย F คือไฟแต่มันไม่บินให้อ่ะ มันไม่ใช่ไคโด มันเหมือนไคโดแต่มันไม่ใช่ไคโดอะไคโดมันต้องสีฟ้าไม่ใช่เหรอวะ โมโนสเกะเหรอ แต่โมโนสเกะมัน ก็แปลกๆอะโมโนสเกะมันจะออกแบบทองๆนี่ เอ้ยไม่ใช่ทองๆสีพีชอะสีพีชแล้วก็ทองทอง มีคำรามด้วย shoot นี่ shoot อะไรอ่ะอันนี้กด shoot อ่ะโอ้โห อันนี้ shoot ปะเมื่อกี้ shoot ปะ อ๋ออันนี้คือ shoot C Thunder Flame Thunder Flame อันนี้ Thunder Flame Beam อ่ะ Thunder Beam อ่ะ ใน Thunder Beam วะ โอ้มันมองไม่เห็นเลยอ่ะมันมองไม่เห็น V Thunder Beam ไม่มี Shop กดไม่ได้ Help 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 ยังได้อยู่ Info รู้สึกเหมือนอันนี้จะบัง shop นะกดเปิดไม่ได้เลย Game Pass อะ Game Pass ก็เปิดไม่ได้ ไฟล์ก็ไฟล์ไม่ได้แล้วก็อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแต่เรียกโมเดลมาแล้วเดินไม่ได้เลย อีอย่างวันเนี้ย เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ Z B I N G Z ใช่ปะถ้าจะไม่ผิด โอ้มีเยอะกว่าที่คิดนะ เราลองเว้นช่วงไหมเพราะว่าชื่อแกพี่แกมันจะมีเว้นช่วงอะ โอ้ประมาณนี้แต่รู้สึกเหมือน คนสร้างเขาจะไม่ค่อยเว้นกันนะ Run to Sibling เนี่ยสนใจ Sibling Obby ว่ะยอดไลค์เยอะอยู่นะ อันอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่ค่อยมีอะไรเลย งั้นเอาเป็นSibling Obby แล้วกัน ดูปกดิ มีเมนูกับ friend แล้วก็มี Point Award โอ้ หยุดไม่ อะไร อันนี้ก็จะเป็น Join Server กับ Friend นี่สิ Obby Help me ยินดีต้อนรับเอ้ยเดี๋ยวเรามาช่วยแล้ว แล้วทำไมพี่แป้งต้องทำอย่างนี้ด้วย แต่มีดใหญ่มากเลยนะ ไม่มา My bad my bad sorry อ๋อ my bad again my bad again โอเค my bad อีกแล้วอีกแล้ว ก็คือประมาณว่าคนคนนี้เขาโดนพี่แป้งเอา มันจะเป็นมีดหรือดาบดีเอาเป็นมีดแล้วกันเนาะ โดนมีดขนาดยักษ์ในการขู่อยู่นะแล้วก็มีคนมาช่วย ซึ่ง เราคืออะไร เรามาที่นี่ทำไม อ้าวโดนจ้วงแทงตายไปซะละ เรามาไขคดีเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า What are you doing here แกมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ยต้องหัวเราะด้วยดิฮ่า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 เกมมาทำอะไรที่นี่ ประมาณเนี้ย อ่ะแปลให้อยู่นะลอ้า โดนดิสปาร์ตาไปนะคนนี้ มี22 stage นะเพิ่งเห็นด้านล่างอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกดกระโดดเร็วเกินไป ก็คืออันนี้ก็คือพี่แป้งโดดถีบไอ้นี่นะ แล้วนี่ก็ร้องกรีดอ้าแล้วพี่แป้งก็หัวเราะ lol แล้วก็ฮ่า พี่แป้งก็คืออันนี้ถังกัมมันตภาพรังสีอะไรสักอย่างหรือไม่ก็น้ำกรดสักอย่าง โอเค obby ที่ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะฮ่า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  what are you doing here คุณมาทำอะไรที่นี่ ไม่รู้เหมือนกันเรายังไม่รู้เลยเรามารีวิวอันนี้ทำไม เห็นแค่มันน่าสนใจดีนะปกสวยอยู่นะ โอ้ ชึบไม่รู้ว่าต้องกระโดดหรือเปล่าแต่กระโดดไว้ก่อนแล้วกัน คำซ้ำว่ะทุกคน อ่ะ22 wave แล้วอ้าวชนะแล้วเหรอ เฮ้ยมีแอนิเมชันด้วยว่ะ ดีอยู่นะเนี่ยมีแอนิเมชันด้วย ไม่ช่วยฉันด้วย พี่แป้งได้กล่าวไว้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนจับ คืออะไรอันนี้ก็ยังงงอยู่เหมือนเดิมนะคือ ถ้าเกิดเป็น obby ปกติอ่ะเขาจะมีเนื้อเรื่องแบบประมาณว่าให้เรา escape จากที่ที่หนึ่งเว้ย แต่แบบอันนี้ผมว่าแบบ ค่อนข้างสวยนะแบบสร้างแบบได้สวยอยู่ดี คือก็จะเป็น ไอ้ตรงพวกไฟอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีแอนิเมชันตอนท้ายด้วยที่แบบไอ้ตรงซูมไปตรงนู้นก็ใช้ได้อยู่นะมีเมนูด้วยนะทุกคนเนี่ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้อันนี้มี music โอ้ใส่เพลงกันด้วย อันนี้ก็จะเป็นcontact นะครับนะ เนี่ยสวยนะสวยนี่สวยเลยนี่ด้วยสวยอันนี้ก็ปกคลิปก็ใช้ได้ แป๊บหนึ่งนะมันให้ไลค์ยังไงนะ อันนี้คือไลค์หรืออันนี้ dislike วะอันนี้ไลค์โอเคอันนี้ dislike โอเคไลค์ไม่ค่อยชิน Roblox ไงนี้เลยอะ ต่อไปใครดี ขอ Youtuber ที่แบบไม่ใช่สายเกมอะใครดีวะ เฮ้ยคนนี้ ล่าสุดเพิ่งเห็นข่าว เขียนถูกป่าวะ ถูกแหละ โอ้แบบนี้ 50% the fuck น่ากลัวจังเลย ส่วนใหญ่มันไม่ My Mate Nate ก็ Minecraft นะตอนนี้ที่ผมเห็น อันนี้คืออะไรอ่ะมันมีไลค์ตั้ง50ก็คือกดไลค์ไปแล้ว2 dislike อีก2เนี่ยเดี๋ยวไปดูสิ คอนเทนต์เผือกเรื่องชาวบ้านนะวันนี้ Loading the game this may take a bit กำลังโหลดเกม นี่อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยนี่อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะประมาณนี้ ไม่เล็กน้อยละ โอเคทุกคนผมไม่รอละมันนานเกินไป My Minute ตัมปิดนะ เอาไปว่าแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวแล้วนะคนหนึ่งคนดังคนดังคนดังอย่าลืม อ่ะ โคตรว่างอะคลิปเนี้ย อะไร v i d Scar Simulator ไม่รู้ว่าแต่ชื่อน่าสนใจดีอะเดี๋ยวปิดคลิปของพี่เป็นสุดท้ายแล้วกัน เอาจริงๆก็ว่าจะทำของพี่ไป SPD ด้วยนะแต่ นั่นแหละไอเวลาที่
Kaboom! Yes, Rico. Kaboom!
A bit loading the game this may take a bit อีกแล้วนะทุกคน เอาเป็นว่าแสดงว่าไอ้อันที่มันไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่อย่างนี้คือมีสิทธิ์ที่ว่าแมปจะโดนลบไปแล้วนะ ก็ น่าจะประมาณนั้นนะงั้นไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ SPD ผมว่ามันจะขึ้นเป็น โอ้โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยว Call of Duty มาไง ผมจำชื่อช่องพี่แกไม่ได้นะ แต่จำได้แค่ SPD แต่ Call of Duty นี่น่าสนใจนะ เดี๋ยวนะมีอันนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้คนเล่น63คนเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้น่าสนใจ น่าสนใจ ขอดูแป๊บนึง ขอดูแป๊บนึง Call of Duty 3090 Ti Gaming ว่ะ อะไรอะหน้าเหมือน Fortnite เลย หน้ารอเกมเหมือน Fortnite เลยทุกคน ไอ้หน้าเนี้ยแต่แบบ3คนเหรอ นี่มัน Fortnite พอเถอะพอเถอะพอเถอะ เอาเป็นว่าก็คงต้องจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แต่ขอดู Call of ก่อนดิ Big Eye Ball Game โอ้ เฮ้ย อันนี้ดูเป็นเกมดีนะเนี่ย โอ้โห โอ้ Minecraft ว่ะทุกคน Minecraft Minecraft ปกเป็น Call of ในเกม Minecraft งั้นก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน โอ้โห เดี๋ยวจัดมุมดีๆแป๊บหนึ่งก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะทุกคนก็มันไม่มีอะไรแล้วแหละตอนเนี้ย ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับนะ ก็คือมีคอนเทนต์หน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเผื่อผมจะมาทำเพราะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วแหละ ก็น่าจะมี Minecraft แล้วก็ Pain Classy แหละที่น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่คิดได้ช่วงนี้ คอนเทนต์อื่นๆก็น่าจะกำลังจะตามมาในอนาคตนะ ก็คือ ไม่มีอะไรแล้วแหละตอนเนี้ยใครแนะนำอะไรมาก็ในคอมเมนต์นะเดี๋ยวถ้าเกิดผมว่างๆหรือว่าแบบมีไอเดียจะทำคอมเมนต์แนวนั้นก็เดี๋ยวจะเอาไปทำนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย บาย <laughs>